ก่อนจะเข้าเรื่องผมมีคำถามหนึ่งใครเคยเห็นจระเข้ในธรรมชาติด้วยตัวเองยกมือขึ้น ผมนี่แหละคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเลย แม้จะเคยไปตกปลาถึงเกาะบอร์เนียวแถวแถวตาวาวที่ที่ไกด์การันตีว่ามีจระเข้ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มอยู่แถวป่าชายเลน ผมไปตกอยู่สองวันไม่เห็นแม้แต่เงา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงจระเข้พันธุ์ไทยแท้ มันต้องเป็นอะไรที่หายากสุดๆ แต่ต้องบอกว่าในอดีตประเทศไทยมีจระเข้เยอะมากๆ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม จนมีตำนานมากมายเกี่ยวกับจระเข้อีกหลายเรื่อง และต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะเกินจริงไปมาก แน่นอนว่าเรื่องของไอ้ด่างบางมุดก็เช่นกัน ไอ้ด่างบางมุดยาวสี่วา นี่คือตัวเลขที่สื่อนำเสนอในสมัยนั้น ยาวสี่วามันเท่ากับแปดเมตร เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เจ้าใหญ่จระเข้ที่เคยได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก ก็ยาวไม่ถึงหกเมตร เมื่อเอามาเทียบกับไอ้ด่างบางมุด แม้จะยาวกว่าแค่สองเมตร แต่เมื่อมันยาวขึ้นก็ต้องหนาขึ้นมากเช่นกัน ถ้าขนาดของไอ้ด่างบางมุดแปดเมตรจริง เจ้าใหญ่ก็คงเพิ่งผ่านวัยลูกจระเข้มาได้ไม่นาน นอกจากนี้สื่อยังระบุว่าแค่หัวก็สองศอกเศษแล้วหนึ่งศอกเท่ากับห้าสิบเซนติเมตร เท่ากับหัวก็ยาวเมตรกว่าๆ แถมลำตัวยังอ้วนกว่าถังน้ำมันสองร้อยลิตร ซึ่งก็ถือว่าผอมอยู่นะ เมื่อคิดถึงความยาวแปดเมตร เพราะยังไงซะถังน้ำมันสองร้อยลิตรก็กว้างประมาณหกสิบเซนติเมตรเอง และนี่คือขนาดของไอ้ด่างบางมุดตามที่สื่อสมัยนั้นปั่นกัน ประวัติของไอ้ด่างบางมุดไล่กินคน วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพศสองห้าศูนย์เจ็ด น่าจะเป็นครั้งแรกที่คนนอกพื้นที่ได้รู้จักกับจระเข้ตัวนี้ โดยหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ลงภาพแผนที่โดยสังเขปของคลองบางมุด พร้อมคาดการณ์ว่าเป็นเส้นทางที่จระเข้ออกอาละวาดล่ากินคนเป็นอาหาร นอกจากนี้ยังมีคำเล่าลือว่าเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนหน้านั้น เชื่อว่าจระเข้ตัวนี้เคยออกอาละวาดไล่กัดคนในลำน้ำแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองชุมพรมาแล้วหนึ่งคน ครั้งนั้นชาวบ้านออกหาตัวแต่ก็หาไม่เจอ จนถึงวันที่ชาวบ้านแถบนั้นเชื่อว่าจระเข้ตัวนั้นได้กลับมาแล้ว หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นเขียนบรรยายว่าคลองบางมุดซึ่งเป็นลำน้ำสายใหญ่ ลึกยิ่งกว่าคลองบางกอกน้อยในกรุงเทพ น้ำมีลักษณะใสเขียว มีทางแยกไปถึงแม่น้ำหลายสายเช่น แม่น้ำชุมพร แม่น้ำตะโกก และแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งไหลลงทะเลที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำชุมพร และตรงสามเหลี่ยมนี้เองที่เชื่อมไปยังลำน้ำที่ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นตัวเดียวกัน ตามที่สื่อรายงาน มันเป็นจระเข้ยาวสี่วา มีลักษณะคอด่างสีขาวตัดกับส่วนหน้า ลำตัวดำสนิท ไม่มีตะไคร่น้ำจับทั่วทั้งตัว ชาวบ้านขนานนามว่าไอ้ด่าง เมื่อมันกินคนแล้วมันจะอิ่มและซ่อนตัวนาน สิบห้า วัน แล้วค่อยลอยหาเหยื่อรายต่อไป นอกจากนี้ยังมีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเป็นพันธุ์ไอ้เขี้ยมหรือพันธุ์ทองหลาง อยู่ได้ทั้งน้ำกร่อยและน้ำเค็ม มีตีนเป็ดแผ่เต็มระหว่างเล็บ มันจึงเคลื่อนไหวได้ในน้ำอย่างรวดเร็ว เป็นพันธุ์ที่ร้ายกาจมาก ชอบกินคน หากได้กินเนื้อคนแล้วจะกินอยู่เรื่อยๆ เช่นเดียวกับเสือ หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นว่าไว้ประมาณนี้ ความกลัวขยายตัวจนต้องให้รางวัลค่าหัวและตั้งทีมไล่ล่า เรือนับร้อยลำมุ่งตรงไปสู่คลองบางมุด นักล่ามากวิชาทั้งเวทมนต์คาถาอาวุธมากมาย ฉมวกไฟฟ้า ปืน อวน กระทั่งระเบิดก็ถูกเอามาใช้ ทั้งนี้นักล่าจระเข้แต่ละคนจะมีความถนัดที่แตกต่างกัน และมีที่มามาจากหลายจังหวัดเช่น ปัตตานี ร้อยเอ็ด อ่างทอง สุราษฎร์ธานีเป็นต้น มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่นักล่าจระเข้กำลังตามหาอยู่นั้น ไอ้ด่างก็โผล่ขึ้นมากลางลำน้ำ หลังจากนักล่าหย่อนระเบิดกระป๋องลงไปนับสิบลูก ไอ้ด่างก็พุ่งพรวดงาบเรือรวมทั้งขาชาวบ้านไป ปืนทุกกระบอกก็หันไปเล็งใส่ไอ้ด่าง แต่ก็ต้องพลาดเป้า สุดท้ายมันก็หนีไป วันเวลาผ่านไปนับเดือน มีการตั้งรางวัลไว้ที่ แปดพัน บาท แต่ก็ยังล่าไม่สำเร็จ วันปราชัยของเพชฌฆาตเงียบ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองห้าศูนย์เจ็ด เป็นวันปราชัยของไอ้ด่างบางมุด สิบเอกจำนงพิมาน ซึ่งเป็นยศในสมัยนั้น พร้อมกับเพื่อนทหารอีกสี่นาย ได้แกะรอยไล่ล่าไอ้ด่างบางมุดมาเป็นเวลาสองวันเต็ม กระทั่งตามไปถึงวังที่เป็นที่กบดานอยู่ของจระเข้ตัวนี้ และเมื่อรู้ตำแหน่งที่แน่ชัด จึงหย่อนระเบิด ซี สาม ที่บรรจุไว้ในกระป๋องลงไปที่วังของไอ้ด่าง ตูม ระเบิดลูกแรกทำให้ไอ้ด่างรู้ตัว และพยายามที่จะหนี สิบเอกจำนงกับพวกไม่รอช้า หย่อนระเบิดไปอีกชุด ตูม ตูม ระเบิดลูกหนึ่งโดนเข้ากลางหลังของไอ้ด่าง ทำให้กระดูกสันหลังของมันหัก จากนั้นก็ช่วยกันล่ามกันไว้บนเรือแล้วลากมันกลับมา ไอ้ด่างค่อยๆตายอย่างช้าๆ โดยก่อนที่จะฆ่ามันได้ก็ทราบว่าไอ้ด่างได้กินเหยื่อที่เป็นชาวบ้านขณะแบกกล้วยฝ่าน้ำสูงเท่าเอว ซึ่งเป็นบริเวณที่ไอ้ด่างมักจะกบดาน ก่อนที่จะพุ่งงาบกลางลำตัวแล้วลากไปกิน หลังจากที่ฆ่าไอ้ด่างได้สำเร็จก็ต้องตกตะลึง เพราะเมื่อผ่าท้องออกมาก็พบกะโหลกสองหัว และวัดขนาดตัวไอ้ด่างได้สี่เมตรกว่า ซึ่งยาวน้อยกว่าขนาดที่ลือกันมาก จากนั้นก็มีการซื้อขายซากไอ้ด่างในราคา เจ็ดพัน บาท และได้นำซากเข้ามาในกรุงเทพ นำไปขายต่อได้ในราคา สองหมื่นสามพัน บาท จากนั้นก็มีการเปิดให้คนได้ชมกัน คิดคนละ หนึ่ง บาท คาดว่าสามารถหาเงินจากซากของไอ้ด่างนับแสนบาท ขณะที่คนหัวใสแอบอ้างว่ามีไอ้ด่างนำมาโชว์เพื่อหากิน เจ้าของตัวจริงถึงกับต้องไปแจ้งความ แต่ก็เอาผิดไม่ได้เพราะเจ้าทุกข์ตัวจริงอย่างไอ้ด่างได้สิ้นชีพไปแล้ว และนี่คือตำนานของไอ้ด่างบางมุด สรุปคือยาว สี่ เมตร ไม่ใช่ แปด เมตร อย่างที่หนังสือพิมพ์เคยเอามาอ้าง ข้อมูลเสริมไอ้ด่างเกยชัย นอกจากไอ้ด่างบางมุดแล้วยังมีไอ้ด่างเกยชัย ซึ่งสองเรื่องนี้มักจะเอามาผสมกันจนบางทีชื่อของไอ้ด่างเกยชัยก็ไปแทนที่ไอ้ด่างบางมุด ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ด่างเกยชัยเป็นเรื่องเล่าที่เก่าแก่กว่าไอ้ด่างบางมุดมากๆ เก่าแก่ซะจนเกือบจะไม่มีหลักฐานหลงเหลืออยู่เลย มันเป็นช่วงในรัชกาลที่ห้าหรือพศสองสามเก้าหก ถึงพศสอง สี่ห้าสาม ไม่มีหลักฐานเรื่องขนาดตัวไม่มีบันทึกจำนวนคนที่ถูกกินหลักฐานที่เกี่ยวกับไอ้ด่างเกยชัยมีเพียงสองบรรทัดซึ่งไม่นับเรื่องที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาโดยเรื่องของไอ้ด่างเกยชัยมีบันทึกไว้ในสมุดบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อคราวที่ท่านเสด็จไปตรวจราชการที่เมืองเหนือได้บันทึกเกี่ยวกับไอ้ด่างเกยชัยไว้สั้นๆสองบรรทัดมีใจความว่าที่นี่มีศีรษะของจระเข้ใหญ่เป็นจระเข้กินคนชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นจระเข้เจ้ามีพระยาคนหนึ่งได้นำเอาศีรษะจระเข้นี้เข้ามาในกรุงเทพและได้ขายต่อให้กับชาวต่างชาติไปเป็นอันจบกันสำหรับเรื่องราวของศีรษะจระเข้ใหญ่สำหรับเรื่องเล่าของไอ้ด่างเกยชัยไม่สามารถบอกได้ว่าเริ่มกินคนเมื่อไหร่รู้เพียงแค่ในช่วงรัชกาลที่ห้าและเกิดขึ้นที่ตำบลเกยชัยและเนื่องจากในยุคนั้นไม่พบการจดบันทึกเอาไว้ภาพถ่ายภาพวาดก็ไม่มีจึงยากที่จะได้รู้เรื่องจริงของไอ้ด่างเกยชัยบางทีมันอาจจะเป็นนิทานหรือตำนานที่เล่าบิดเบือนกันไปจนเอาไปผสมเข้ากับจระเข้ตัวอื่น เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องความจริงของไอ้ด่างบางมุดและเรื่องที่สื่อสมัยนั้นเอาไปปั่นกันสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย